ไหนบอกความรู้สึกหน่อยสิ
อย่าผู้ใดกำลังมองหาเนื้อคู่มองหาลูกหาเมียสร้างครอบครัว อย่ามาเอาเมียทางเมืองกาญเด้อครับเป็นคือจังผมนี่ตัวอย่างนี่ เห็นบ่ ซากเบิดพาขี้พาเหี่ยว
ยังอีก
ล้างถ้วยล้างชาม
เออ
งานบ้านก็ต้องเฮ็ดงานเฮียนก็ต้องเฮ็ดเห็นบ่นี่
เออซักซักหอดอีกอย่างอีก
ซักเบิดอันใดมันเปื้อนอันใดมันมันทางเกงนอกเกงในเฮ็ดเบิดพูน เห็นบ่นี่ ของแม่บ่เคยซักเลยนี่
เออ
อย่าเอาเมียทางเมียกันนะครับปากขอคิดไว้เนี่ยผู้ใดหาเมียทางอื่นโลด ผู้ใดหาเมียเป็นทางไหนลงคลิปวิดีโอให้เบิ่งนี่เด้อ
เต้ เออ เอาหันมาแน่เถอะ จมแล้วเฮ็ดบ่
เฮ็ดคือเก่า
เออ
แค่ระบายความรู้สึกซื่อๆ ซักบ่สะอาดเขาก็ด่า พูดกางเกงไหม ซักคือเก่าล่ะพูดกางเกงในเขาโอ้ยใส่ป่านเล็กหน่อย
ขันจมแล้วเฮ็ดบ่
เฮ็ดคือเก่า
เออ จมเฮ็ดหยัง
ระบายความรู้สึก คุณน่ะตดตดตอนอีกพี่น้องเอ้ยเนี่ยตดตอนคุณน่ะ
ห่วยเว้าคือบ่มีเด้อ
เป็นคราบยังเต็มอยู่หนู
บ่มีดอกหาเว้า
นี่กระหัว จบคอร์ดหนึ่งกะละมังครับผม
สำหรับคลิปนี้หันมาแม่ จมจมจมแล้วก็
เฮ็ดคือเอาล่ะ
เออเฮ็ดคือเก่า เอาคลิปนี้รีบไปแล้วเด้อนี่ เราอยากมาจมซื่อๆ จมแล้วก็
เฮ็ด
โอ้ยซักผ้ามือใดแน่น่ะ
สายเมียนะครับ
ยินดีไปก่อนเด้อ
ไปนะแม่บ่ได้ว่าเด้อ
บ้าบันไดเนี่ย
เอาทางอุดร
ซักผ้าให้เมียบ่
เมียนครับ
โอ้ยคือจมให้เมียดุแท้
จม อยากหูบ่ได้จมแค่ระบายความรู้สึก
ความรู้สึก
ว่าเขาเจ้าถ้าได้เมียทางอื่นเป็นจั่งใดเป็นคือทางเมียงกาญบ่ซั่นเด้
เจ้โอ้ย จมจมจมแล้วเฮ็ดบ่
เฮ็ดบ่ซั่น
เออแล้วเฮ็ดบ่ล่ะ
เฮ็ดนี่แหล้ว
เออ